สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ไปดูข่าวข่าวของคุณหลัวอวิ๋นซีกันบ้างค่ะ ก็มีนะคะคุณหานรงนะคะเป็น ไอ ดี Blogger จากบน Sohu Entertainment นะคะของวันที่ หก พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็มีผู้เข้าไปอ่านเยอะมากเลยนะคะ หลายร้านกันเลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่านะคะ เขาจั่วหัวว่าจากนะคะ Ballet Boy ก็คือผู้ชายที่เล่นบัลเล่นะคะ มาสู่การเป็น Crazy Beauty ค่ะ การเสียสละตนเองของหลัวอินซีเพื่อการแสดงนะคะ เรามาดูกันว่าเขาเขียนถึงคุณหลัวอินซีว่าอย่างไรบ้างค่ะ เขาบอกว่าในตอนนี้นะคะ ผลงานเรื่องใหม่ของคุณหลัวอินซีในแนวย้อนยุคแฟนตาซีค่ะ รำนำมังกรวารีนะคะ หรือว่าชื่อไทยเก๋ๆอีกสองชื่อก็คือเสียงกระซิบแห่งโชคชะตา แล้วก็อสิธาราชะตามังกรค่ะกำลัง on air อยู่นะคะ แล้วก็นับตั้งแต่ที่ on air มาความนิยมก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ถึงวันแรกเนาะดัชนีความนิยม แปดพันแปดร้อย นะคะ ซึ่งก็ทำลายสถิติละครอิงประวัติศาสตร์ของทางแพลตฟอร์ม Mango ที วี ค่ะ แล้วก็ขึ้นครองอันดับหนึ่งบนชาร์ตประจำสัปดาห์นะคะ ของเหมาเหยียนแล้วก็กู่เต้าอย่างมั่นคงในช่วงที่ on air อยู่ค่ะ เมื่อพูดถึงละครเรื่องนี้นะคะ นักแสดงนำค่ะคุณหลัวอินซี ถือเป็นบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้สิ พระเอกนะคะ ถังลี่ชือพระเอกค่ะคุณหลัวอินซีนั้นเกิดที่เมืองเฉิงตูนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วก็บิดาของเขาเป็นคุณครูสอนเต้นรำค่ะ เขาได้เรียนรู้การเต้นรำตั้งแต่ยังเด็ก แล้วก็ได้ซ้อมกับบิดาตั้งแต่อายุ สาม ขวบเลยค่ะ การเต้นรำโดยไม่รู้ตัวทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดนตรีของเขาเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เขาอายุ ห้า ขวบนะคะ หลัวอินซีได้ศึกษาบัลเล่อย่างเป็นทางการ แล้วก็ตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบได้รับรางวัลมาแล้วค่ะ ชื่อว่าเถารี่ครับนะคะ เป็นถ้วยรางวัลเลยจากการเต้นบัลเล่อันโดดเด่นนะคะ จากนั้นต่อมาอายุ สิบเจ็ด ปีเขาได้เข้าศึกษาต่อนะคะ ในสาขาวิชาบัลเล่ค่ะของสถาบันการละครเซี่ยงไฮ้ และต่อมาก็ได้รับรางวัลเหรียญทองโลตัสอวอร์ดนะคะ แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ด้านการเต้นของเขาอย่างโดดเด่นเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากการสำเร็จการศึกษาแล้ว เนื่องจากความสูงของเขาค่ะ เขาจึงไม่สามารถจะเข้าร่วมคณะบัลเล่อาชีพได้นะคะ จึงได้ทำงานเป็นนักเต้นสมัยใหม่ แล้วก็เป็นคุณครูสอนบัลเล่แทนค่ะจนกระทั่งประสบความสำเร็จในอาชีพการแสดงในเวลาต่อมานะคะ นอกจากการแสดงแล้วเนี่ย คุณหลัวอินซียังเป็นนักร้องอีกด้วยค่ะ โดยมีผลงานเพลงฮิตนะคะ หลายเพลงกันเลยทีเดียว ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันหลากหลายนะคะ ของคุณหลัวอินซีค่ะในฐานะของนักแสดงเนี่ย หลัวอินซีได้มีส่วนร่วมในผลงานอันยอดเยี่ยมมากมายนะคะ ซึ่งผลงานที่โดดเด่นต่อไปนี้ ถือเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามค่ะ นั่นก็คือในปี สองพันสิบห้า นะ เขาได้รับบทเหออี้เฉิน ตอนหนุ่มนะคะ ในเรื่อง My Sunshine ค่ะ กลายเป็นรักแรกพบของคนทั้งประเทศจีนโดยภาพลักษณ์ที่สดใสและหล่อเหลา จนได้เดบิวต์นะคะ ในวงการละครอย่างเป็นทางการในปี สอง องพันสิบแปด ค่ะ เขานั้นมารับบทเป็นอิ่นวี่นะคะ เรื่องนั้นมัทุรสหวานล้ำนะคะ ก็เป็นพ่อปานน้อยที่แหมเอาใจของผู้ชมไปเลย คือเรื่องนี้จะมีคนบอกว่าพระเอกนะคะ นางเอกก็เอาไป ส่วนพระรองก็เป็นของคนดูค่ะ <laughs> แน่นอนว่าผู้ชมต่างก็หลงรักเขานะคะ ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สืบทอดภาพลักษณ์นะคะ ชุดย้อนยุค เป็นพระรองที่น่าเศร้าใจที่สุดบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ จากนั้นในปี สองพันยี่สิบ นะคะ เขาก็รับบทเป็นหยวนสวยนะคะ ใน Love is Sweet ค่ะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเลยนะคะ เป็น ซี อี โอ หนุ่มที่มีเสน่ห์ที่สุดเลยเรื่องนั้นแสดงคู่กับคุณไปลู่ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็มานะคะ เรื่องจันทาอัสดงค่ะ ซึ่งก็ทำให้เขาโด่งดังเป็นผู้แตกไปทั่วเอเชียเลยนะคะ จากนั้นก็มาถึงเนี่ยฟอร์มยักษ์นะคะ S บวก plus plus ของทาง Mango ที วี นะคะ ก็คือเรื่องของลำนำมังกรวาลีค่ะ เขานั้นเป็นนะคะถังลี่ฉีที่มีความแข็งแกร่งมากค่ะ เขานั้นลดน้ำหนักลงไปกว่า สิบ กิโลกรัมเลยนะคะ เพราะว่าการถ่ายทำที่มันต้องใช้ทักษะการแสดงในเรื่องของวิชายุทธ เขาทุ่มเทอย่างหนักเพื่อรับบทของถังลี่ฉือเนี่ยแหละค่ะ ทักษะนะคะ ทัศนคติที่เป็นมืออาชีพของเขานั้นชัดเจนนะคะ เขาไม่ลังเลที่จะท้าทายตัวเองในการแสดงค่ะ แต่ด้วยความที่ปกติเนี่ยคุณหลัวอินซีก็ตัวเล็กอยู่แล้วนะคะ ทีนี้น้ำหนักลดลงไป สิบ กิโลอีกก็ยิ่งดูว่าเล็กลงไปอีกนั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ในตัวละครที่แบบได้รับการพูดถึงเนี่ยก็ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นฐานไทจิ้นให้เห็นอยู่ในตัวของถังลี่ฉือนะคะ ซึ่งเหล่าบรรดาชาวเน็ตเองก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบเออทั้งคิดถึงแล้วก็รู้สึกว่าจะกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณหลัวอินซีไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะรับบทไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ หรือว่าเป็นเหมือนมารครอบงำหรือว่าเป็นผู้ชายหวานหวานหรือผู้ชายไร้กาจบทผู้ชายไร้เดียงสาเล่นได้หมดสุภาพบุรุษผู้สง่างามหรือว่าบ้าระห่ำเป็นได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขานั้นสามารถจะรับมือกับทุกบทบาทได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ ก็เผยให้เห็นเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ การแสดงนะคะของหลัวอินซีนั้นยอดเยี่ยมเสมอและเขาก็เป็นเด็กหนุ่มผู้เลอโฉมด้วยค่ะอย่างแท้จริงเลยนะคะ คุณชอบหลัวอินซีหรือไม่หรือว่ามีมุมมองต่อผลงานของเขาอย่างไรบ้างนะคะ ก็อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นกับเราในช่องความคิดเห็นค่ะ ก็จบเนื้อความข่าวนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้รู้จักคุณหลัวอินซีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะเพื่อนๆเรื่องนี้นะคะ รำนำมังกรวารีในประเทศไทยก็ดูได้สบายๆที่โมโนแม็กซ์นะคะ มีภาคไทยเก๋ๆ ถังลี่ชือนะคะ พูดไทยได้แล้วนะคะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ตอนนี้บทละครกำลังสนุกเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความตื่นเต้น เอ๊ะ ใครนะ ใครนะ แล้วก็พระเอกเราจะแบบ เออ รอดได้ไหม อะไรได้ไหม มีแต่คนทรยศเขา อุ้ย สู้กลับ ต้องบ้าละห่ำ ต้องสู้กลับบ้าง อะไรก็ว่าไปค่ะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ